นี่แน่ขุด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 ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ยเจ้าหลานตัวแสบทำอะไรลงไปเนี่ยนี่มันห้องทดลองของฉันนะ
ฉันน่ะเหรอฉันก็ทำนวัตกรรมของฉันไงล่ะ เป็นไงล่ะสวยไหมครับคุณปู่นี่แหละ
เจ้าหลานตัวแสบนี่มาเรียกมาชงมาฉันอะไรเหล่าฉันเป็นปู่ของแกนะได้ฉันจะส่งแกไปกวดวิชาไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยรับรองไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
ไม่อยากเรียน
Baby shark ตัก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  baby shark ตัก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  baby shark ตัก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  baby shark
นี่นี่ ชักละนี่เนี่ย นี่เจอของปลอมแล้วหน่อยเป็นไงล่ะนี่ไง
Baby shark ตักตักตักอ่ะโอ้ เดี๋ยวนะ
ชนะแล้วเย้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 
ไม่ฉันแพ้ได้ไงเนี่ย
ชนะแล้วเย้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 
นี่เจ้าหมีฉันลืมไปเลยอ่ะฉันต้องไปจ่ายค่าไฟวันนี้อ่ะเจ้าหมีไม่งั้นเดี๋ยวไฟดับไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยอ่ะไม่มีเน็ตใช้ไม่มีไฟใช้ฮะ
อะไร ลืมอะไร เดี๋ยว แกต้องไปจ่ายค่าไฟอ่ะนะอ้าวแล้วแกเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเนี่ย
ก็เดี๋ยวฉันยืมเงินแกไปก่อนได้ไหมอ่ะ
แกจะบ้าได้ยังไงฉันจะมีเงินที่ไหนฉันไม่มีสักบาทหรอกแกก็เอาเงินส่วนตัวของแกไปจ่ายสินั่นแหละไปเลยไป
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้เลยก่อนที่ไฟจะตัดรีบไปจ่ายเดี๋ยวนี้เลยไป
แกก็อยู่บ้านฉันทำไมแกไม่หารกับฉันเลยอ่ะไปจ่ายก็ได้
ไม่หารไปจ่ายเองเลยไปจ่ายไป
เดี๋ยวมานะเงยอะไรเนี่ยทำไมค่าไฟมันแพงจังเลยอ่ะฉันว่านะฉันต้องติดโซลาร์เซลล์ซะแล้วล่ะเอาด็อกเตอร์มาทำไมเนี่ย คือหลานฉันมันซนมากๆเลยก็เลยอยากให้แกรับเลี้ยงไปหน่อยฮะให้ฉันเลี้ยงเด็กเนี่ยนะฉันเลี้ยงไม่ไหวหรอกเอาน่าไหนบอกว่าเป็นผู้พิทักษ์โลกไม่ใช่หรอรับเลี้ยงเด็กไปสักคนหนึ่งมันคงจะไม่เป็นไรหรอกนะนี่เจ้าด็อกเตอร์แกมีแผนชั่วๆอะไรอีกเนี่ยฮะ คนอย่างฉันไม่มีแน่นอนรับรองนะถ้าแกช่วยฉันละก็ฉันจะเป็นคนดีให้แกดู จะเป็นคนดีเหรอมันน่าเชื่อจริงไหมเนี่ย แต่ก็เชื่อก็ได้ฉันจะรับเลี้ยงก็ได้นะว่าแต่เด็กคนนี้ชื่ออะไรเหรอ
บัตเตอร์ครับ
ฮะชื่อบัตเตอร์เหรอชื่อน่ารักจังเลยโอเคฉันกำลังจะไปจ่ายค่าไฟพอดีงั้นเข้าบ้านไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันเข้าไปตามโอเค เงื้อฝากด้วยละกันล่ะ เอาติดรถไปด้วยสิ เงือก็ตามมาไวๆสิจะไปไหมเนี่ย
เพลงอะไรดีเนี่ย โอ้ยมีเพลงเอาเพลงนี้ดีกว่า
จึ๊บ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 ฮ่าฮ่าฉันนะมีอะไรสนุกสนุกให้เล่นแล้วล่ะ เร็วแล้วปึ๊บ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 นี่แน่ระเบิด
A few moments later.
ไอ้ปวดอึไอ้ปวดอึจริงๆเลยมาปวดอึอะไรตอนเล่นเกมเนี่ยฮะไอ้ต้องรีบนะ
เฮ้อเอาละเอาละคราวนี้แหละฉันน่ะจะวางระเบิดแล้วล่ะ3 2 1 อู้มา ไปแล้ว
ไอ้ นี่แกเป็นใครเนี่ยแกเป็นคนวางระเบิดใช่ไหมฮะ
ฮะฉันน่ะเหรอฉันไม่ได้วางซะหน่อย นายอะไปโดนเองหรือเปล่าฉันน่ะคือบัตเตอร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
โอ้ยนี่แกเป็นคนวางระเบิดชัดๆมีแค่แกคนเดียวอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วแกเข้ามาได้ยังไงฮะ
อ้าวฉันน่ะเหรอก็เดินเข้ามาดิถามได้
แกมาได้ยังไงเนี่ยฮะไม่ไหวแล้วไอ้ใครเอาเด็กคนนี้มาเนี่ยมาดูดิเกเรก็เกเรซนก็ซนแถมมาแย่งกันเล่นเกมอีกวางระเบิดห้องน้ำฉันอีกดิชักโครกพังหมดแล้วรู้ไหมเนี่ยคือกระจุกกระจายหมดแล้วเนี่ยแกไปเก็บไปเช็ดมาเลยนะไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยไป
นี่ใครจะไปทำเนี่ยฮะ ไปดีกว่า
ไอ้ นี่แกจะไปไหนแกมารับผิดชอบห้องน้ำฉันเดี๋ยวนี้เลยนะมันนี่เลย
สะใจจริงๆเลยสะใจจริงๆได้แกล้งคนเนี่ย ระเบิดเป็นจุนเลยอ่ะ นี่โอ้ยตัวดำพิษปีเลยนะนึกว่าหมีถูกย่างว้าวเฮ้ยไอ้รถไอติมรถไอติมเฮ้ยมานี่รถไอติมมานี่นี่นี่รถจอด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 เดี๋ยวนี้เลยเข้าใจไหมจอดนี่ลุงจอดอันอยากกินไอติมเข้าใจไหม ลงมานี่ นี่ฉันน่ะอยากกินไอติมสตรอเบอรี่วานิลาช็อกโกแลตอ่ะเอาให้ฉันหน่อยได้ไหมฮะ ดีมากดีมากลงมาลงมาแล้วแล้ว เนี่ยแหละใหญ่อย่างเงี้ยแหละโดนใจเข้าใจไหมลุงว่าแต่ ฉันไม่มีเงินน่ะนี่ลุงไปเก็บเงินกับไอ้เจ้าหมีบ้านหลังนั้นนะเข้าใจไหมฮะไปเก็บเงินกับบ้านหลังโน้นนี่เดี๋ยวฉันจะกินไอติมตรงเนี้ยแหละ ไอติมอร่อย อร่อยจริงๆ
อะไรเนี่ยฮะ มาทำไมเนี่ย ใครสั่งไอติมไม่มีไม่ได้สั่งนี่แกอะไรแกมาเก็บตังค์อะไรของฉันเนี่ยฮะเก็บตังค์อะไรที่ฉันฉันไม่ได้สั่งไอติมซะหน่อยแกมาหาบ้านผิดแล้ว เก็บที่ฉันเดี๋ยวนะใครเป็นคนสั่งไอติมหรอบ้าไปแล้วไม่ใช่ซะหน่อยนู่นไปเก็บคนอื่นนู่นไปไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไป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 อะไรเนี่ย
ว่าทำไมวันนี้ค่าไฟแพงมากกว่าปกตินะงอเดี๋ยวขอไปดูก่อนสิเอ้า นี่เจ้าหมี มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ นี่แกมาขวางประตูทำไมเนี่ยแล้วมานอนเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ งอ แกนี่เองไปแช่ตู้เย็นแล้วทำให้ค่าไฟแพงเนี่ยงอ งั้นแกก็ออกไปตากแดดข้างนอกไปเจ้าหมีนู่น เอ๊ะ เจ้าหมีบอกให้ไปตากแดดข้างนอกมากดออดเล่นอีกเหรอเนี่ยเงอ เอ้า
คุณครูครับ ผมอยากเรียนพิเศษจังเลยอะครับเมื่อกี้ผมไปธุระข้างนอกมาครับ
เอาเหรอถึงว่าหายไปไหนเนี่ยเจ้าหมีอ่ะมันถูกแช่แข็งอยู่ข้างนอกอะนะ
อ้าวจริงเหรอครับเอ๊ะแล้วไปแช่ทำไมข้างนอกเนี่ยฮะงงจริงๆเลยโอ้อะไรก็ไม่รู้งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปเรียนพิเศษกับคุณครูหน่อยได้ไหมครับครูช่วยติวให้ผมหน่อยนะ
อ๋อได้เลยตามมานี่สิมา
A few moments later.
งานนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่แกจับฉันไว้ทำไมเนี่ยแล้วระเบิดเต็มห้องเลยน้อยเจ้าเด็กไม่ดี
ฉันเนี่ยนะก็จะวางระเบิดใส่แกยังไงล่ะเพื่อที่จะจุดระเบิดและแกก็จะได้เละเป็นจุนเลยล่ะ
น้อยฉันไม่น่ารับปากเจ้าด็อกเตอร์เลยอ่ะเด็กคนนี้นิสัยไม่ดีแสดงว่าเจ้าหมีมันไม่ได้ทำนี่ห้องนี้เนี่ยไม่นะ
เอาละคราวนี้แหละแกได้ไปสู่สวรรค์แน่นอน เดี๋ยวฉันจะจุดระเบิดแล้วนะ3 2 1จุดระเบิดตุ้ม ทำไมจุดไม่ติดเนี่ย
นี่ไง ที่จุดไม่ติดก็เพราะว่าฉันแกระเบิดแล้วไง และฉันก็ถ่ายรูปแกลงโซเชียลแล้วด้วยประจานเลยสมน้ำหน้าประจานประจาน
ไม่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 นี่แกจะมาจานฉันไม่ได้นะ ฉันกลัวแล้วฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันไม่ทำผิดฉันไม่ทำอะไรผิดแกอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะฉันไปแล้ว
อย่างนี้นะ
นี่เดี๋ยวก่อนสิเจ้าหมีแกมัดฉันก่อนว้า
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้คือเรื่องจริงไม่ได้ถ่ายทำตัวละครที่เห็นไปก็เป็นตัวละครจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงน้องๆกรุณาอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยผมทีผมผิดไปแล้วมาอย่าทำผมเลยครับผมขอโทษผมผิดไปแล้วผมจะไม่ทำอีกนะครับผมสัญญาครับ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก นี่ ยิบเลยน้ำหน้า <laughs> ฉันไม่เชื่อแกหรอก
อย่าทำผม เลยทุกคน เละไปหมดเลยอ่ะช่วยด้วย
เออสบายใจจังฮ่าฮ่าไม่ได้เลี้ยงเด็กแงวเงอลุงงี้มาฝากเจ้าต่อตอปิโดทุกวันดีกว่าไง วันนี้สักวันเดี๋ยวฉันพาหลานฉันไปกินข้าวแล้ว แต่นัง เง ไม่มีใครอยู่หรอ เอ๊ะปกติต้องอยู่นี่นะไปไหนกันหมดฮะ เจ้าหมีก็ไม่อยู่ต่อตอปิโดก็ไม่อยู่เอ๊ะปุ่มนี้ปุ่มอะไรลองกดดูดีกว่า เอ๊ะเมื่อกี้มันเสียงอะไรนะ ใครกดระเบิดเนี่ย